หนูขวัก
คว
บอใบไม้ทับ
คง
ปอปลาตา
กัน
ผอผึ้งทำ
ดัง
ฝอฝาทน พอพานวาง
ดา
ฟอฟันสะอาด
ดัง
ผอสำเภากลาง
อาจารย์
มอม้าคึก
แม่ แม่
ยอยักษ์เขี้ยว
แม่จ๋า
รอเรือพาย
แม่จ๋า
ลอลิง
จ๋าก่อน
แม่จ๋า
ไต่จ๋า
จ๋าก่อนจ๋าก่อน
แม่เจ๋ง
ท่องก่อนท่องก่อน
แม่จ๋า
จ๋า
ทำไมตัว
ลอลิงไต่
เรา
วอแหวนวง
แม่จ๋า
สอศาลาเงียบ
ทำไง จ๋า เรา
สอฤาษีหนวด สอเสือดาวคะ หอหีบใส่
ผ้า
ตอจุฬาภาคออ่างเนือง ฮอนกฮูกตา
โอ้โห
โอ้โห เก่งมากเลยไปโรงเรียนได้แล้วเนี่ย
หนูไปโรงเรียนได้เหรอ
ไปโรงเรียนได้ไหม
โอเคจ้า
โอเคนะ
อ่า โอ้โอ้จับไว้จับไว้
โรงเรียนของเราน่ะ
ยื
คุณครูใจดีทุก
คง
เด็กๆก็สุข
คน
เราทุก
เราทุกคนชอบไปลง
ยัง
ชอบไปชอบไปลง
ยัง
แล้วเพลงอะไรยายสอนเมื่อวานนี้เพลงอะไรนะ
ร้องเพลง
ร้องเพลงอะไรยายสอนเมื่อวานนี้เพลงอะไรคะ นิว
ก็รู้ไหน
เอ๊ะ อะไรนะพูด
ก็ดูไหนดูดีจ้ะ
เอออยู่นี่
อยู่นี่จ้ะ สุข
ถ้าไปดูดีใหญ่
สุขสบายดือรือไร
เออ
ยาย
ไป
ไป
ก่อน
สวัสดี
แอปเปิ้ล เปิ้ล มะละกอมะละกอมะละกอ
โอ้คือสินอนเนาะบางเนี่ยแม่เอานอน
นอน ส้มส้มส้ม
อ่า
กล้วย
กล้วยกล้วย
อ่า
แอปเปิ้ลมะละกอ
กล้วย
ส้มเกลี้ยง
แอปเปิลมะละกอส้มเกี้ยง
รักไม่มีคอ
อืม
เจ้าดังดวง โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป มีความห่วงใย และตาม ต่อย
ปล่อย
ต่อย
เออ
เที่ยวบางเที่ยวทางกลางป่าอ่อน
ได้
ปาดีจี
จน
เจ้าอย่าลืมที่นอนหมอน
เก่า